สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาตามคุณยายเนาะช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินวัดปทุมวันนะครับเนาะก็วันที่สี่นี้แล้วนะครับเนาะ ก็แหม เนื่องจากว่าไม่มีเจ้าภาพเนาะบางท่านก็บอกว่าแหม บางทีมีข่าวเรื่องพระคนก็ไม่อยากทำบุญ แต่แอดก็ไม่คิดอย่างนั้นนะครับเนาะ เพราะว่าบุญนะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อเป็นความสุขที่เกิดร่วมกุศลจิตนะครับทุกคนก็อยากจะมีความสุขนะครับ ก็แต่ทีนี้กฐินนี่ต้องบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยถ้าใครเป็นนะ จะใช้ทุนเยอะนะครับเนาะ เฉพาะไอ้บริวารกฐินอัฐบริขารนี่ก็หลายหมื่นนะครับเนาะ อย่างน้อยต้องมีแสนแสนห้าขึ้นนะครับถึงจะเป็นได้เนาะโดยแถวๆนี้นะ ก็ อ่ะแล้วก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่นางเนาะ ก็ท่านใดอยากดูดวงกับพี่นางนะครับเนาะตอนนี้เห็นว่ามีจำนวนจำกัดแค่เก้าสิบสามท่านนะครับเนาะตรงกับอายุว่าพันปีเนาะ ก็พี่นางก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไรครับพิเศษลดพิเศษแล้วก็จะเอาเงินทั้งหมดนี้ไปทำโรงทานที่สนามหลวงนะครับ ก็ แหมงวดแอดก็อยากจะร่วมบุญกับพี่นางเนาะเนื่องจากพี่นางก็ คือช่วยงานช่วยบุญมาตลอดหลายปีด้วยนะครับเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะได้ร่วมบุญกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องจองคิวเนาะน่าจะมีแอดมินจองคิวเพราะว่าบางทีคนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็ดูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนเนาะช่วงกลางคืนแอดก็ไม่รู้ว่า เจ็ดเต็มหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปพบคุณยายกันก่อนนะครับ สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะ เอฟซีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเหนือ ยังไงเนาะคุณแม่งวดที่แล้วแม่เสียดายนะ ไปออกออมสินซะได้
ค่ะ
เขาให้อะไรสองหนึ่งหนึ่งเนาะ
สองหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห ออมสินออกหนึ่งหนึ่งเพื่อน
จ้า
เอฟ ซี
จ้า
แม่ทำไมเขาไม่ไปออกออมสินวันอื่นนะแอดก็งงเหมือนกันเนาะ
จ้า น่าจะออกรัฐบาลเนาะให้ เอฟซี
เออ
ทุกทุกคนจ้า
แล้วที่แบบว่าที่เป็นผู้หญิงเนาะองค์นี้มาแล้วพาแอดกับคุณยายเหมือนเขาไปพาไปล้างอาถรรพ์เนาะขี่ช้างเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่ช้างสองเชือกบางทีก็แม่จะตีเป็น เก้าเก้าหกหกได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่บางทีช้างก็ตีเป็นเนาะมีงวงก็อาจจะเป็นหกเก้าได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ตีเนาะ
ค่ะ จ้า
แต่เราก็เอาแต่เลขที่เขาบอกเนาะ
ค่ะ
เออ แล้วยังไงครับงวดนี้คุณแม่หลังจากที่น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบห้าคุณแม่บอกแอดแล้วก็ไปลงในกลุ่มปรากฏว่าเลขนี้ไม่ออกรายวันเลยนะ
จ้า
และบังเอิญคุณแม่มาฝันย้ำเดี๋ยวยังไงครับรายละเอียดเอาตั้งแต่แรกเลยเล่าให้เพื่อน เอฟ ซี ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเลขนี้ครับ
ค่ะ นอนฝันว่า พวกองค์ที่เคยบอก
อ๋อ
มา
ที่เป็นผู้หญิงนั่นเหรอ
จะเป็นผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะ
อืม
เข้ามาแล้วเขาเอาข้าวที่หุงเนาะ มันเป็นไหน ไอเป็นอายุใต้ก้นหม้อน่ะ
อ๋อข้าวที่มันแข็งแข็ง
ค่ะ
ข้าวตังอะนะ
จ้า
อ๋อ
เขาเอามาเขาพับมาเขาว่า คุณแม่กินข้าวนี่เด้อเขาว่า กินข้าวนี่เด้อเลยแม่ว่าโอ้ใครจะอาปากได้ข้าวมันพับใหญ่
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เป็นพับจ้ะเป็นพับใหญ่เขาว่าอาเลยอาเลยอาปากเลย
อ๋อ อืม
เขาว่า ถ้าเขมรก็เขาว่าห้าห้าเนาะ
อ่าอ่า
จ้ะเขาก็ว่า ให้กินให้ได้แล้วไม่ชื่ออะไร ฉันว่าชื่อปน
อืม
เขาว่าเออนั่นแหละปนก็แปด อาก็ห้าเด้อ
กิน
แล้วกินก็สี่เขาว่าเขาว่าแบบนี้
อ่าอ่า
คิดดูเด้อไล่ดูเด้อ
อ๋อ อืม
เขาว่า แล้วแม่ว่าเอาทำไมให้กินข้าวจึงมาตัดแบบนี้
อืม
เขาก็ว่าตัดเลยปนแปดอาก็ห้าสี่ก็สี่
อืม
เขาว่า แปดห้าสี่เด้อเขาว่า
อ๋อ
จำไว้เด้อคุณแม่จ้ะเขาว่าแบบนี้จ้ะ
อ๋อ เหตุเหตุการณ์ฝันงวดนี้คุณแม่บอกว่ามันจะไปแต่บ้านบ้านบ้านหนึ่งนะบ้านเลขที่เดียวนี้เลยใช่ไหม
จ้ะไปบ้านแต่เลขที่สิบเก้า
อ๋อ
ให้กินก็เขาให้กินตรงนั้นแหละ
เออ
จ้ะ จ้ะเขาให้กินบ้านเลขที่เก้านี่สิบเก้านี่แหละจ้ะ
อืม อืม
จ้ะเขาให้กิน
อ๋อตลอดงวดนี้ไปแต่บ้านนั้นเลย
ไปแต่บ้านนั้นเลยมวดนี้นอน
ใช่ไหม อืม
ที่ไรก็ไปแต่บ้านนั้น จ้ะ
แล้วไอ้ที่ว่าเข้ามาย้ำอีกทีจนจนมีความรู้สึกว่าเลขนี้มันจะไปรัฐบาลนี่เขาคุณแม่ฝันย้ำเมื่อคืนหรือเปล่า
จ้ะย้ำเมื่อคืนค่ะ
เออยังไงครับคุณแม่ขอรายละเอียด
เขาก็ให้ วัวตัวหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วเขาเอาเชือกผูกวัวนั้นแล้วเอามาให้ คุณแม่เขาว่าไปเด้อเอาไปให้กินหญ้าบ้านเลขที่นี่เลย
อืม อ๋อเลขที่นี่อีก
เลขที่สิบเก้าอีก
เหรอ
จ้ะเขาให้ไปกินเอาไปกินหญ้าเอาไปกินหญ้าบ้านเลขที่สิบเก้านี่อีก
อืม อืม
เขาก็ว่า แม่ ไม่ใช่แปดเด้อชุดนี้น่ะแม่คิด ขนาดแต่วัวมันกินข้าวแล้ว
ขนาดแต่วัว
จ้ะขนาดวัวมันอ้าปากกินแล้ว เขาว่า
อ๋อแล้ววัวกินอะไรกินหญ้านี่เหรอ
มัวกินไม่ได้กินยากินข้าวอีก
อ้าวเหรอ
จ้ะ เขาว่าขนาดแต่วัวมันกินแล้วแม่คิดดูว่า
อ๋อ อืม
มันจะมาอะไร เขาก็ว่าแบบนี้ดูดูดูคุณแม่ดูมัววัวอ้าปากกินดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็ว่า
อันนี้ที่พูดนี่เป็นองค์องค์นั้นผู้หญิงนี่ใช่ไหม
จ้าเป็นองค์ผู้หญิงที่เคย
อ๋อ ที่ที่พาขี่ช้างลงน้ำ
ขี่ช้างมา
อื
จ้า
ม
องค์นี้แหละเขา แม่ดูเด้อดูวัวดูวัวอ่ะแม่ดูอ่ะขนาดวัวมันกินแล้ว
อืม
แล้วที่แม่กินมันก็กินเหมือนกันเขาว่า
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าสงสัยไม่มาแปดออกแม่สงสัยเก้าห้าสี่ เขาว่าแบบนี้ชุดนี้นะเขาว่า
อ๋อ อืมก็คือเหมือนมาย้ำ
ค่ะ
อืมแต่รอบนี้มาเหมือนกับว่า อาจจะเปลี่ยนตัวหน้าใช่ไหม อ๋อ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องซื้อกันเนาะแต่วัวนี่ก็พาไปกินที่บ้านเลขที่
จ้า บ้านกินเล็กที่สิบเก้า
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ค่ะ
อื
จ้า
ม โอ้เพื่อน เอฟ ซี เนาะ แล้วก็เป็นองค์เดิมที่มาแล้วก็ไอ้งวดที่แล้วก็พา
จ้ะ
คุณยายและแอดขี่ช้างไป เขาเรียกไปล้างอาถรรพ์เนาะ
ค่ะไปลงน้ำจ้ะ
เออ ไม่รู้ว่าแอดหรือคุณยายโดนของเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยก็หลุดมานานผิดสังเกตเนาะ
ค่ะผิดสังเกต
ผิดปกติมากเลยนะ
จ้ะ
พอแค่นี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ขอให้คุณแม่ชูป้ายนิดนึงเนาะหลังจากที่เราไม่ได้ชูป้ายมานานเผื่อว่ามันจะปังเนาะหลังจากที่เงียบมานานก็ให้ลองชูป้ายนิดนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องเหนืออ่ะ โอ้เก่งเก่งเก่ง อ่ะ ก็ฝันแรกทีแรกก็ ให้อ้าปากเนาะ เออปากก็แปด แต่มารอบรอบหลังนี้เหมือนว่าเอาวัวมาให้เห็นว่า วัวก็มากิน กินหญ้าคุณจ๋า เอาลงนิดนึงเออโอเคเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็ถือเหมือนว่ามาย้ำข้างหน้าเป็นเก้าเนาะคุณแม่
ค่ะ
เออก็ถือว่ากันไว้หน่อยแล้วกันเพื่อน เอฟ ซี เนาะก็ติดติดกัน
ค่ะ
แต้มเดียวนะครับแล้วก็ไปแต่บ้านเลขที่สิบเก้าเลยงวดนี้ อ๋อ อ่าละครับ อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาแบ่งปัน เป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่มาร่วมบุญอ่ะกฐินวัดปทุมวันด้วยกันนะครับช่วงนี้บอกบุญกฐิน ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าองค์เดิมนะครับที่มานะครับมาดูว่างวดนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับอาจจะมาไหมนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสด
จ้า สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ
ครับ